สวัสดีค่ะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ ซิปหน้า จีบ 2 จีบนะคะ กระเป๋าข้าง แต่ตัวนี้ยางเขาจะไปตั้งแต่ตรง จีบเลยนะคะยาง ด้านหลังยางเต็ม เป็นไซส์ใหญ่นะคะเอว 38 นิ้ว สะโพก 52 นิ้ว เป้าไม่ได้วัดมานะคะจะใช้สะโพกหาเป้านะคะ ความยาว 36 ใต้ขอบ ปลายขา 21 รอบ มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะวัดเข้ามา 5 นิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้ว ตีมาเลยค่ะเป็นเส้นกลางเป้า เส้นกลางเป้านะคะ จากริมบนลงมาประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ เป้าไม่ได้วัดมานะคะไซส์ใหญ่ ใช้สะโพกค่ะ สะโพก 52 นิ้ว หาร 3หาร 3จะได้ประมาณ 17.3 นะคะ ลบ 3 นิ้วเป็น ไซส์ใหญ่นะคะเป้ายาว เราจะลบไป 3 นิ้ว ได้ประมาณ 14 นิ้วกับ 3 ขีดนะคะ เราปัดเศษทิ้งไปก็ได้ค่ะ ใช้ 14 นิ้ว จากเส้นเอววัดลงมาค่ะ 14 นิ้ว 14 นิ้ว ตีเป็นเส้นเป้า เป็นเป้าที่ยาวนะคะเราจะวัดขึ้น 3 นิ้ว 3 นิ้ว ตีเป็นเส้น สะโพก หาสะโพกนะคะ สะโพก52บวกหลวมด้านหน้ามีจีบนะคะ บวกหลวมไป2นิ้ว54หาร4ได้13ครึ่ง จากเส้นกลางเป้าวัดมาเลยค่ะ13นิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้า จากมุม ไซส์ใหญ่นะคะวัดออกมา1นิ้วกับ3กระเบียด ขาดไป2ขีดเท่ากับ2นิ้วนะคะ จากมุมวัดขึ้นมา1นิ้ว โค้งเป้าหน้า3จุดนะคะ ความยาวแล้วแต่ไซส์นะคะอันนี้ให้มา36ใต้ขอบ ความยาวค่ะ เอวเข่านะคะ ถ้าวัดไว้จากเอววัดลงมาได้เลยนะคะเอวเข่า ถ้าไม่ได้วัดไว้เราจะใช้เส้นเป้า กับเส้นกางเกงยาวนะคะ จับแบ่งครึ่งค่ะ ติ๊กไว้ค่ะ แล้ววัดขึ้นมา2นิ้ว ตีมาเลยค่ะเป็นเส้นเข่า ได้ในจุดนี้นะคะ เราจะหาเส้นกลางหน้าขา เพื่อเป็นเกณฑ์ในการวางผ้าไม่ให้ผ้าบิดนะคะ จะใช้เส้นเป้ายื่นด้านหน้า กับเส้นสะโพกนะคะ จับแบ่งครึ่ง ได้แล้วเราก็ใช้วัดค่ะจากมุมนะคะ ขาดไป1ขีดนะคะ6นิ้ว ขาดไป1ขีดนะคะ6นิ้ว ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เส้น กลางหน้าขา สำหรับเป็นเกณฑ์นะคะในการวางผ้า เพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะตีมาเลยค่ะเส้นกลางหน้าขา ได้ในจุดนี้นะคะดูปลายขา 21 นิ้ว จับแบ่งครึ่งค่ะ ได้10 นิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้านะคะเราจะลบไป3กระเบียด ได้อยู่ที่9 นิ้ว3กระเบียดนะคะจับแบ่งครึ่ง ได้อยู่ที่ขาดไปขีดนึงนะคะ5 นิ้ววัดมาเลยค่ะ ชิ้นหน้านะคะ ได้แล้วเราก็ตีด้านข้างเลยค่ะ ตีมาที่เส้นสะโพก วัดในส่วนนี้นะคะ6 นิ้วกับ2ขีด วัดมาค่ะ6 นิ้วกับ2ขีดหรือว่า6 นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ ตรงนี้เขาต้องเท่ากัน ได้แล้วเราก็ตีขาในเลยค่ะ ได้แล้วโค้งขาใน ใช้ห่างๆนะคะโค้ง ดูในส่วนของเอว ด้านหน้าเป็นซิปหน้านะคะ วัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก วัดลงครึ่งนิ้ว จะเป็นเอวด้านหน้านะคะตรงนี้เป็นเส้นเป้าด้านหน้า เส้นนี้ไม่ใช้ ด้านหน้าจะมีจีบนะคะ2จีบ วัดมา3กระเบียดค่ะ จุดนี้นะคะ3กระเบียด ครึ่งนิ้ว จุดนี้นะคะครึ่งนิ้วก็จะเป็น1นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ ได้แล้วตีมาที่ เส้นเป้าค่ะ อันนี้เป็นจีบนะคะด้านหน้า2จีบ จีบที่2นิ้วครึ่ง1นิ้ว นิ้วครึ่งนี้ไม่ตายตัวนะคะขึ้นอยู่กับไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่ แบ่งครึ่งตีมาที่เส้นสะโพก จีบจะเย็บล็อกนะคะ ลงมา2นิ้ว 2 นิ้ว เย็บลงมาแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นรีดปล่อย เอว38นะคะ หาร4ได้9นิ้วครึ่ง แล้ววัดมาค่ะ9นิ้วครึ่ง จีบนะคะ2จีบก็จะเป็น2นิ้วกับ1กระเบียด วัดมาค่ะ2นิ้วกับ1กระเบียด แต่นี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมียางยืดตั้งแต่ตรงจีบนี้ไปเลยนะคะ เราก็จะเผื่อดึงยาง จากสะโพกแล้วก็ตีขึ้นมาเลยค่ะ เผื่อดึงยางไป นิ้ว3นะคะ ขาดไป2ขีด2นิ้ว วัดลงมา1นิ้ว กระเป๋า6นิ้ว ตรงนี้เป็นกระเป๋าข้างนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะ เป็นแนวแบบ ซิปหน้า มีกระเป๋า2จีบ เนี่ยเขาจะดึงยางตั้งแต่จีบแรกไปเลย ดึงตั้งแต่เส้นนี้ไปเลยนะคะ อันนี้มีซิปนะคะ เพราะว่าดึงยางแค่เนี้ย รวมกับหน้าหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้เท่ากับสะโพก52นิ้วนะคะ ต้องมีซิปด้านหน้า สาบซิป1นิ้วกับ1กระเบียด ซิปก็ประมาณ8นิ้วนะคะ อันนี้มีซิปนะคะ ถ้าไม่มีซิปเนี่ยเราจะต้อง วัดเอวด้านบนด้านหน้ากับด้านหลังให้ได้เท่ากับสะโพก52นิ้วนะคะ ถึงจะดึงสะโพกขึ้น เสร็จแล้วมาดูที่ชิ้นหลัง เป้ายื่นนะคะ วัดออกมา3นิ้ว วัดลงครึ่งนิ้ว ตีมาค่ะที่มุม เป็นเป้ายื่นด้านหลังนะคะ วัดเข้านิ้วครึ่ง ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นเป้าด้านหลังนะคะสีแดง อันนี้เป็นเป้าหลัง จากเอวเราวัดขึ้น1นิ้ว ดูที่สะโพก52บวกรวมนะคะ2นิ้ว54หาร43นิ้วครึ่งวัดมาเลยค่ะ13นิ้วครึ่ง อันนี้บวกหลวมไปแล้วนะคะ อันนี้สะโพกที่ให้มาบวกหลวม2นิ้ว เพราะว่าด้านหน้าเขามีจีบ ด้านข้างนี่ใช้เส้นเดียวกัน เราใช้ห่างๆเลยนะคะ เส้นเดียวกันมาเลยค่ะ ดูที่ขาใน เราลบไป3กระเบียดนะคะแต่เราจะด้านข้างเนี่ยเราจะไม่วัดออก3กระเบียดนะคะเราจะมาออกขาในที่เดียว3กระเบียดก็เป็นนิ้วครึ่งนะคะ จุดนี้ ตรงเข่าก็นิ้วครึ่งค่ะ ลองวัดรอบไปขาดูนะคะ ว่าเราต้องการ รอบอยู่ที่21นิ้ว9นิ้ว3 21นิ้วนะคะปลายขาที่เราต้องการ ได้แล้วก็โค้งขาในค่ะ ตรงนี้ถ้าเขาหักมากเราออกมานิดหนึ่งได้นะคะ1ขีด ได้แล้วก็โค้งเป้าหลัง จะใช้ประมาณเส้นสะโพก กับเป้ายื่นด้านหน้านะคะโค้งเป้าหลัง ให้เขานอนนอน ตรงนี้ก็เส้นเดิมมาเลย จากมุมขึ้นมา ประมาณ3กระเบียดนะคะ จากมุม ตอนนี้เอว เราก็ตีขึ้นมาได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นยาง ตอนนี้ก็ตีไปเลยค่ะยางด้านหลัง ทีนี้เราก็จะมาดูขอบเดี๋ยวลองวัดเป้านะคะ ถ้าเป้า ไซส์ใหญ่ไม่ได้วัดเป้า ทำแบบนี้ตัดดูหนึ่งตัวก่อนนะคะเดี๋ยวช่างจะมีวิธีถ้าเป้ายาวไปเนี่ยจะมีวิธีปิดให้นะคะ อันนี้ชิ้นหลังเนี่ยเราก๊อปออกมาได้เลยนะคะ ก๊อปออกมาเป็นชิ้นหลังได้เลยเส้นสีแดง แล้วก็กิ้งเส้นกลางหน้าขาไว้ด้วยนะคะ ก๊อปออกมา เส้นสีแดงนะคะกิ้งเส้นกลางหน้าขาด้วยเป็นชิ้นหลัง อันนี้เราลองมาวัดเป้า ว่าเป้าตัวนี้จะได้เท่าไหร่14 นิ้วกับ1กระเบียด33 ครึ่ง เป้านะคะ33 ครึ่งใต้ขอบ ได้แล้วเราปิดจีบ จะหาขอบ ยางนะคะที่เราจะต้องใช้ว่าเนี่ยจะเย็บมาแค่นี้แล้วตรงนี้เราก็ เย็บห่างๆไว้นะคะ เย็บห่างๆไว้แล้วก็รีด ด้านหน้านะคะ ดูหายางนะคะ ไซส์ใหญ่ใช้ยาง1 นิ้วก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ค้ำนะคะ1 นิ้วเราก็จะตัดขอบเป็นขอบตรงๆนะคะยาวๆ2 นิ้วครึ่งเพราะว่ายาง1 นิ้ว ให้เขามีเผื่อหลวมนิดนึง เราก็วัดด้านหน้า มาถึงจีบนี่นะคะตรงนี้เราจะเป็นยาง แล้วก็ด้านหน้า ติ๊กไว้ค่ะ แล้วก็จะเป็นจีบ อันนี้เป็นชิ้นหน้าก็จะอยู่ด้านข้างนี่นะคะ อันนี้ก็คือครึ่งหน้า ตอนนี้ชิ้นหลัง เราก็เปิด ไซส์ใหญ่เพื่อนๆก๊อปออกไปนะคะ จะได้วางง่าย ไซส์นี้เมตรครึ่งไม่พอนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ผ้าไม่ได้ จะใช้เป็นถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยใช้ผ้าหน้า46จะดีกว่านะคะ ใช้ความยาว2เท่า ถ้าซื้อมาเมตรครึ่งเนี่ยไซส์ขนาดนี้ส่วนแล้วเกณฑ์ผ้าเขาจะไม่ได้นะคะ เขาจะบิด ได้แล้วเราก็จะมาชิ้นหลัง ชิ้นหลังนี่ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ติ๊กไว้ อันนี้ก็คือแล้วก็ทบมา เพราะว่าเราจะตัดแค่เส้นเดียวยาวๆนะคะ ทบมาอันนี้ก็คือด้านข้าง อันนี้ด้านหน้า ตรงนี้ที่ ไม่มียางนะคะ ตรงนี้จะเป็นยาง ไปเลยนะคะ ยาวไปเลย ตรงที่ไม่มียางเนี่ยก็จะมีขอบเคมีนะคะ ขอบเคมีแค่ครึ่งเดียวนะคะ แค่นิ้วกับ1กระเบียด พอตรงนี้เราก็จะเผื่อยื่นตรงสาบซิปนะคะ เพราะว่าเป็นซิปหน้า อันนี้จะยื่น ส่วนมากซิปแนวเนี้ยด้านหน้าก็จะเป็นซ้ายทับขวานะคะ ถ้าถนัดมือขวาก็จะเป็นซ้ายทับขวานะคะ สำหรับรูดซิปง่ายๆนะคะ อันนี้เรียบร้อยขอบนะคะ ตอนนี้เราจะดูว่าเราจะตัดยางเท่าไหร่ เอว38อันนี้คือขอบนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคือตัด1เส้นยาวๆไปเลย อันนี้คือ จากจุดนี้ก็คือ เป็นผ้าเคมี จากนี้ก็จะเป็นผ้าธรรมดาที่ไม่มีนะคะ เพราะจะต้องดึงยาง แต่นี้ยางที่เราจะใช้ เอว38เราก็หักด้านหน้าทิ้งไปค่ะ38นะคะ เอว ยางตั้งแต่ตรงนี้นะคะ มาถึงด้านหน้าเนี่ย แล้วก็2ครั้งนะคะ ซ้ายขวา ก็จะเหลือ29 29ถ้าเราจะดึงยางให้เล็กก็ลบไป5นิ้ว ก็ตัดยางยาว24นิ้วนะคะ เผื่อเย็บต่างหาก ยางเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ ถ้าเราตัด1ตัวเนี่ย เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้วัดเป้า เราก็ชิ้นหลังออกมานะคะ ถ้าใส่แล้วเป้า ยานนะคะ เป้ายานเกินไป อันนี้ช่าง ก๊อปชิ้นหลังมา ถ้าเป้ายานเกินไปนะ แบบ พับขอบลงแล้วก็คือ1ขอบเนี่ยก็จะนิ้วหนึ่ง เราก็จะมาเอาตรงนี้ขึ้นนะคะเราไม่ต้องไปตัดข้างบนทิ้งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตรงส่วนเนี่ยเขาจะไม่ได้สัดส่วนกันเราใช้มาวัดตรงเส้นสะโพก สำหรับใส่แล้วตัดดูใส่ลองแล้ว1ตัวเป้ายานเกินไปนะคะ คือพับขอบลงแล้วเนี่ยพอดีก็คือ1นิ้ว เราก็จะมาใช้เส้นสะโพก วัดขึ้นนะคะ สำหรับเป้ายานนะคะ วัดขึ้นมาครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว อันนี้เราจะปิดนะคะเส้นนี้เราจะปิดขนานมาเลย ชิ้นหลังก็เหมือนกัน ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนะคะอันนี้สำหรับเป้ายาน ถ้าวัดอย่างนี้ขึ้นเราไปเอาปลายขาลงครึ่งนิ้วนะคะเดี๋ยวเขาจะสั้นเกิน เราก็ปิดปลายไปเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งตรงเอวนะคะ ถ้ายานมากเราสามารถวัดขึ้นได้มากกว่านี้นะคะ แล้วเราก็ปิด อันนี้เขาแค่ครึ่งนิ้วก็ไม่ต้องแต่งนะคะใช้ได้ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ต้องแต่งนิดหน่อยก็แต่งได้เลยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็พับมาเลยค่ะ อันนี้สำหรับเป้ายานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วัดเป้า บางทีไซส์ใหญ่เนี่ย วัดเป้าจะวัดยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะถ้าเป้ายานแล้วก็ปิดแนวเนี้ย แล้วก็ไปเอาปลายขาลงครึ่งนิ้ว แต่ถ้ามีไซส์คนอ้วนเนี่ย ถ้าเขาใส่ใต้สะดืออีกนะคะ ด้านหน้าเวลาเดินเนี่ยเขาก็จะแบบงอขึ้นมาแบบเหมือนกับเป้าเรือ เราก็จะเก็บในส่วนนี้นะคะ เก็บอีกนะคะเก็บได้อีก แก้เป็นจุดๆเลยค่ะไซส์ใหญ่ ด้านหน้านะคะวัดขึ้นครึ่งนิ้ว สะโพกนี่เท่าเดิมนะคะ ก็ตีเฉียงมาเลยค่ะ อันนี้สำหรับเวลาเดินแล้วเป้าเขางอขึ้นมานิดหนึ่งสำหรับคนที่ใส่เอว แล้วก็ปิด เพื่อนๆก็ดูเอานะคะ เป็นจุดๆไปว่า เป็นแนวไหน อันนี้เท่าเดิมนะคะ เนี่ยเราก็ปิดตรงนี้มา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไซส์ใหญ่ สะโพก 52 นิ้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ